คุณรู้หรือไม่ว่าชีสที่คุณเพลิดเพลินในทุกๆวันอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณได้นี่คือเรื่องจริงที่ผู้สูงอายุมากมายเผชิญโดยไม่รู้ตัวถึงแม้ชีสจะดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่ชีสบางประเภทอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจการเสื่อมสมรรถภาพทางสมองและแม้แต่โรคหลอดเลือดสมองได้ถึง 40% นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำด้านอาหารเท่านั้นแต่เป็นเสียงเตือนที่คุณควรใส่เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะตอบสนองต่ออาหารที่กินแตกต่างไปและชีสแผ่นนั้น อาจเร่งกระบวนการแก่ของคุณได้ติดตามกับฉันแล้วฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าชีสชนิดไหน นอที่เป็นมิตรและชนิดไหนที่คุณควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาดคุณจะต้องประหลาดใจกับชีส ที่เป็นอันตรายที่สุดที่คุณกินมาตลอดเวลา หากคุณยังไม่ได้สมัครรับข้อมูลกดสมัครและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของเราการศึกษานี้ชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงที่น่าตกใจว่าไขมันอิ่มตัวในชีสยอดนิยมสามารถทำลายหลอดเลือดอย่างเงียบๆค่อยๆทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือการกระตุ้นให้เกิดอาการหลอดเลือดสมองชั่วคราวที่เรียกกันว่า ไมโครสโตรกเหตุการณ์เหล่านี้แม้จะเล็กก็แต่เป็นสัญญาณเตือนถึงความเสียหายลึกลงไปในระบบหัวใจและหลอดเลือดแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ชีสบางชนิดที่มักถูกติดป้ายว่าเป็นชีสเพื่อสุขภาพหรือชีสเกรดพรีเมียม อาจเป็นอันตรายกว่าที่หลายคนคาดคิดเรามักถูกดึงดูดโดยชีส ที่ให้รสชาติล้ำลึก หรือมีโปรไฟล์โภชนาการดีแต่ผลกระทบต่อสุขภาพอาจถูกมองข้าม คุณเคยสงสัยไหมว่าชีสชนิดไหนที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อปกป้องสุขภาพเมื่อเราแก่ตัวลงชีสชนิดไหน ที่มีประโยชน์จริงและชนิดไหนที่เป็นภัยเงียบต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณติดตามกับฉันเพราะในตอนท้ายของวิดีโอนี้ฉันจะแสดงชีสที่เป็นอันตรายที่สุดที่คุณอาจเคยกินและฉันรับรองว่ามันอันตรายกว่าที่คุณคิดมากนอกจากนี้ฉันไม่ได้แค่เตือนเท่านั้นแต่จะให้วิธีแก้ไขง่ายๆที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้คุณตัดสินใจเลือกกินอย่างชาญฉลาดยิ่งขึ้น แต่ข่าวดีคือไม่ใช่ชีสทุกชนิดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจริงๆแล้ว ถ้าเลือกอย่างเหมาะสมชีสบางชนิดอาจเป็นพันธมิตรที่ดีในการส่งเสริมสุขภาพหัวใจเสริมความแข็งแรงของกระดูกและดูแลสมองซึ่งสำคัญมากเมื่อเข้าสู่วัยชรา ดังนั้นก่อนที่คุณจะตกใจเกี่ยวกับชีสที่เคยกินฉันขอเชิญคุณติดตามชมวิดีโอนี้ซึ่งจะเผยรายชื่อชีส 4 ชนิดที่ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปควรกินเพื่อสุขภาพที่ดีเยี่ยม 1. มอสซาเรลล่าชีสเพื่อสุขภาพหัวใจ มอสซาเรลล่าโดยเฉพาะมอสซาเรลล่าควายนั้นเป็นชีสที่มีประโยชน์มากที่คุณควรเพิ่มในอาหารหลังอายุ 60 ปีอย่างไรก็ตามก่อนจะมองว่ามันเป็นชีสธรรมดาขอให้ฉันอธิบายว่าทำไมชีสชนิดนี้จึงควรมีที่ในตู้เย็นของคุณมอสซาเรลล่าโดยเฉพาะมอสซาเรลล่าควายแท้เต็มไปด้วยสารอาหารที่เหมาะกับผู้สูงอายุ ต่างจากมอสซาเรลล่าที่ผ่านการแปะในถุงพลาสติก มอสซาเรลล่าควายนั้น ทำจากส่วนผสมเพียง 4 อย่างคือนมควายเกลือเอนไซม์และแบคทีเรียการทำที่เรียบง่ายนี้ทำให้ชีสมีความบริสุทธิ์เต็มไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงมีโซเดียมต่ำ และไขมันอิ่มตัวน้อยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจขณะสูงวัย หนึ่งในประโยชน์เด่นของมอสซาเรลล่าคือผลดีต่อหลอดเลือดจากงานวิจัย ใน European Journal of Nutrition ผู้สูงอายุที่กินชีสโซเดียมต่ำ เช่นมอสซาเรลล่ามีความยืดหยุ่นของหลอดเลือดดีขึ้น และมีอาการข้ออักเสบน้อยลงนี่คือข่าวดีเพราะสุขภาพของหลอดเลือดและข้อนั้นสำคัญต่อความเป็นอยู่โดยรวมเมื่อแก่ตัว นอกจากนี้มอสซาเรลล่าเพราะมีแลคโตสน้อยเหมาะสำหรับคนที่แพ้นมมีแร่ธาตุสำคัญ เช่นแคลเซียมฟอสฟอรัส และซีลีเนียม ซึ่งจำเป็นสำหรับภูมิคุ้มกันสุขภาพกระดูกและการมองเห็น ซึ่งต้องการดูแลเป็นพิเศษเมื่ออายุมากขึ้น แต่ยังไม่หมดมอสซาเรลล่ายังมีเปปไทด์ชีวภาพที่ช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งสำคัญต่อการควบคุมความดันสูงในผู้สูงอายุ คุณสามารถรับประทานได้หลากหลายเช่นใส่ ในสลัดสดละลายบนผักย่างหรือในสลัดคาปรีสคลาสสิกกับมะเขือเทศ และโหระพามอสซาเรลล่าไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังเป็นชีสเพื่อสุขภาพหัวใจเบาสบายร่างกาย และเต็มไปด้วยสารอาหารที่คุณต้องการ 2. ชีสเฟต้า ความอร่อยที่เป็นมิตรต่อกระเพาะอาหาร ลำดับถัดไปในรายการของเราคือชีสเฟต้า ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นชีสที่ดีต่อสุขภาพ และน่าประหลาดใจโดยทั่วไปแล้วเฟต้าจะทำจากนมแกะหรือผสมนมแพะและนมแกะเข้าด้วยกันโครงสร้างโปรตีนของเฟต้าทำให้มันย่อยง่ายกว่าชีสที่ทำจากนมวัว โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร หรือลำไส้การเลือกเฟต้าจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่ง จุดเด่นของชีสเฟต้าอยู่ที่คุณค่าทางโภชนาการที่น่าประทับใจแม้ว่ามีไขมันน้อยกว่าชีสอื่น หลายชนิดแต่เฟต้ากลับอุดมด้วยแคลเซียมโปรตีน และวิตามิน B12 ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทรักษาความหนาแน่นของกระดูก และส่งเสริมสุขภาพกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้น นอกจากนี้เฟต้ายังมีโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อการย่อยอาหาร และระบบภูมิคุ้มกันโปรไบโอติกช่วยเสริมความสมดุลของจุลชีพในลำไส้ซึ่งมักถูกกระทบจากอายุยาหรือการเปลี่ยนแปลงของอาหารสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาท้องอืดระบบย่อยไม่ดีหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ลดลงเฟต้าจึงเป็นทางเลือกที่มีประโยชน์และอร่อย เพียงใส่เฟต้าในปริมาณเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะเพิ่มรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการให้มื้ออาหารของคุณ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องโซเดียมมากเกินไปคุณสามารถโรยเฟต้าลงบนสลัดผักย่างหรือพาสต้าจานโปรดเพิ่มรสชาติที่ดีต่อสุขภาพ และมีชีวิตชีวาให้ทุกคำ ถ้าคุณยังคงรับชมวิดีโอนี้อยู่และคิดว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์โปรดพิมพ์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่ตรงนี้กับฉันนะคะ 3. ชีสสวิส ทางเลือกที่ช่วยกระตุ้นสมอง ชีสสวิสซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นแค่เครื่องเคียงในแซนด์วิชนั้น ความจริงแล้วมีคุณประโยชน์มากกว่าที่คิดด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และลักษณะรูปพรุนชีสสวิสถือเป็นหนึ่งในชีสที่มีปริมาณโซเดียมต่ำที่สุด ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการควบคุมความดันโลหิต และลดความเสี่ยงโรคหัวใจ นอกจากนี้ชีสสวิสยังมีวิตามิน K2 ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยให้แคลเซียมไปสะสม ในกระดูกไม่ใช่ในหลอดเลือดการที่แคลเซียมสะสมในหลอดเลือดสามารถนำไปสู่ภาวะแข็งตัวของหลอดเลือด ซึ่งพบได้บ่อยเมื่ออายุมากขึ้น การรักษาสมดุลของแคลเซียมในกระดูกจึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและกระดูกพรุนได้อย่างมาก ชีสชนิดนี้ยังมีโปรตีนในปริมาณสูง จึงเหมาะสำหรับช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หลังอายุ 60 การรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรงมีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนไหวความมั่นคง และการดำรงชีวิตอย่างเป็นอิสระของผู้สูงอายุ อีกหนึ่งข้อดีของชีสสวิสคือมีแลคโตสน้อยมาก เพราะในขั้นตอนการหมักทำให้แลคโตสลงเกือบหมดเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหา ไม่สามารถย่อยแลคโตสได้ทำให้สามารถเพลิดเพลินกับชีส โดยไม่ก่อให้เกิดปัญหาทางเดินอาหาร สุดท้ายชีสสวิสยังอุดมด้วยวิตามิน B12 ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพสมองการขาดวิตามิน B12 เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาด้านความจำในผู้สูงวัยการใส่ชีสสวิสในมื้ออาหาร จึงช่วยลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อม และช่วยส่งเสริมความจำ สรุปคือชีสสวิสไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้นแต่ยังให้ประโยชน์ต่อสุขภาพในหลากหลายด้านเหมาะอย่างยิ่ง ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวันของผู้สูงอายุค่ะ 4. ชีสนมแพะตัวเลือกที่อุดมด้วยสารอาหารและช่วยลดการอักเสบ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือชีสนมแพะอาหารที่ทั้งเนียนนุ่มและอุดม ด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งควรกลายเป็นของติดโต๊ะอาหารของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณอยู่ในวัยผู้สูงอายุต่างจากชีสทั่วไป ที่ทำจากนมวัวชีสนมแพะย่อยง่ายกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะโครงสร้างของไขมันมีความพิเศษ กรดไขมันสายสั้น และสายกลางที่พบในนมแพะนั้นตับสามารถประมวลผลได้ ง่ายกว่าจึงลดโอกาสที่จะสะสมเป็นไขมันในร่างกาย ซึ่งนับเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับผู้สูงอายุเพราะระบบเผาผลาญมักช้าลงทำให้เผาผลาญแคลอรี่ได้ยากขึ้น และควบคุมน้ำหนักได้ยากขึ้น นอกจากย่อยง่ายชีสนมแพะยังเป็นแหล่งโปรไบโอติกชั้นดีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ซึ่งช่วยฟื้นฟูสมดุลของจุลชีพในลำไส้การรักษาสมดุลของไมโครไบโอมีความสำคัญต่อการย่อยอาหารที่ดีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และแม้แต่สุขภาพทางอารมณ์ความไม่สมดุลในลำไส้สามารถนำไปสู่ปัญหาทางเดินอาหารและปัญหาด้านสุขภาพจิตได้ การได้รับโปรไบโอติกจากชีสนมแพะจึงถือเป็นการสนับสนุนสุขภาพทางกายและใจของผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพ ชีสชนิดนี้ยังอัดแน่นด้วยแร่ธาตุสำคัญอย่างสังกะสี และซีลีเนียม ซึ่งจำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกัน และการทำงานของต่อมไทรอยด์ทั้งสองเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ให้การปกป้องที่สำคัญจากความเสียหายของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการชะลอวัยและเสริมสร้างสุขภาพโดยรวม แต่บางทีสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือผลของชีสนมแพะต่อสมองมันมีไขมันดีโอเมก้า-3 ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพสมอง และวิตามินเอชนิดพิเศษ ที่ช่วยเรื่องความจำและการทำงานของสมอง ขณะนี้มีงานวิจัยกำลังศึกษาอย่างจริงจังว่าชีสที่อุดมด้วยสารอาหารอย่างชีสนมแพะสามารถช่วยชะลอการเสื่อมของสมอง และอาจมีบทบาทในการป้องกันโรคอย่างอัลไซเมอร์ในผู้สูงวัย อย่างที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้การเลือกชีสที่เหมาะสมอาจเปลี่ยนแปลงสุขภาพได้อย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น ตั้งแต่ชีสมอสซาเรลล่าที่ดีต่อหัวใจไปจนถึงชีสนมแพะที่บำรุงสมองค์ทุกตัวเลือก ไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่ช่วยกระดูกสมอง และระบบภูมิคุ้มกันไม่ว่าคุณจะต้องการเสริมการย่อยอาหารรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือ ส่งเสริมสมาธิและความจำการเพิ่มชีสเหล่านี้ในมื้ออาหารสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน แล้วคุณล่ะได้เรียนรู้อะไรจากวันนี้ ชีสชนิดใดที่คุณอยากลองหรืออยากใส่ ในอาหารประจำวันของคุณมากที่สุด บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะแล้วอะไรคือเคล็ดลับหลักที่คุณจะเริ่มลงมือทำวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะรอติดตามเคล็ดลับดีๆเพื่อสุขภาพที่ดี และมีความสุขในทุกช่วงวัยค่ะ